สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์เก็บสะสมวัตถุมงคล พระสมเด็จนะครับสายหลวงปู่นาคหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับวันนี้ผมบูบางอ้อครับเอา พระที่จริงๆหลายๆคน น่าจะ แสวงหากันอยู่นะครับสำหรับพระนางพญาหลวงปู่นาคนะครับ พิมพ์ นางพญาหลวงปู่นาคแต่ว่าเป็นเนื้อชานหมากนะครับนี่ นี่นี่นี่ เอาจริงๆพิมพ์นี้อ่าโทษทีครับจริงๆพิมพ์นี้เนื้อนี้เนี่ยผมก็มีไม่เยอะนะนางพญาเนื้อชานหมากเนี่ย พระหาค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์ในดวงใจผมด้วยนะครับพิมพ์หนึ่งนะครับ จริงๆหลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยจริงๆ สายวัดระฆังก็ต้องเล่นเป็นพระสมเด็จสิอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าที่ผมชอบรุ่นนี้ไม่ได้เกี่ยวกับรูปลักษณ์นางพญาหรอกครับแต่ว่า ผมชอบรุ่นนี้เพราะว่า ตามประวัติใบฝอยท่านนะครับบอกว่าท่านปลุกเสกถึงเก้าปีเก้าพรรษานะครับแล้วก็ เหมือนกับว่า ท่านทำ รุ่นนี้เนี่ยปลุกเสกเพื่อที่จะใช้ในการ สำหรับคนค้าขายแสวงหาโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ก็ท่านทำไว้เพื่อการนี้นะครับมีองค์นี้ไว้ก็จะเหมาะสมนะครับเขียนในใบฝอยอะไรลักษณะนี้นะครับแล้วก็ ผมก็เลยแบบโอ้โหติดใจกับคำว่าโชคลาภแล้วก็สำหรับคนที่ทำค้าขายนะครับพ่อค้าแม่ขายอะไรเงี้ยนะครับก็ ผมก็เป็นแบบเกี่ยวกับ เรามีการแบบเช่าพระปล่อยพระกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับในนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเอออันนี้แหละที่เหมาะสำหรับผมนะครับ และยิ่งเป็นเนื้อชานหมากนะครับถ้าหากว่าใครได้เคยฟังคลิปเก่าของผมนะครับเรื่องความลับของพระเนื้อชานหมากของ ที่พระอาจารย์เที่ยงวัดระฆังนะครับได้ลงเคยลงบันทึกไว้ในหนังสือนะครับอันนั้นเราจะค้นพบว่าจริงๆชานหมากของสายวัดระฆังเนี่ยคือไม่ใช่เอา เนื้อหมากมาใส่นะครับแต่ว่าเป็น ชานหมากที่ท่านเคี้ยวจริงๆนะครับก็เลยจะปรากฏ เนี่ยครับเป็นสาดำๆเนี่ยครับขึ้นที่ผิวนะครับเห็นไหมครับ คราบดำๆเนี่ยครับ อันนี้ขึ้นมาจากในเนื้อเลยนะเห็นไหม นี่ครับ นี่ผมขอข้ามเรื่องพิมพ์เรื่องอะไรไปเลยนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะพูดทีหลังนะนี่เห็นไหมครับ เป็นสาดำๆขึ้นมาจากในเนื้อเนี่ยครับ ตามที่พระอาจารย์เที่ยงท่านบันทึกเอาไว้นะครับท่านเชื่อว่านะครับเป็นความเชื่อว่าจากการวิเคราะห์ของท่านนะครับก็คือว่า เป็นคราบราดำนะครับที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆการเคี้ยวหมากอะไรครับก็จะมี น้ำลายอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ แต่ก็มีบางคนบอกว่าเอ้ยเป็นคราบแว็กซ์หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าใครเล่นสายสมเด็จวัดระฆังก็จะค้นพบว่าจะรู้ว่า แว็กซ์ที่เกิดขึ้นอ่ะมันคือเป็นเคลือบแต่ข้างนอกนะครับแต่นี่เป็นเหมือนราดำที่ขึ้นจากข้างในเนื้อจริงๆนะครับไม่ได้ ไม่ได้ปูนพอกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผมส่องให้ดูลึกๆเลยนะ แต่หลายคนก็จะ เข้าใจว่า พิมพ์นี้นะครับหลายคนสับสนกับ เป็นนางพญาของหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพลีเหมือนกันนะครับก็มีนะครับเพราะว่า ถ้าใครไม่รู้เนี่ยก็จะเข้าใจว่าเป็นเนื้อดินเผานะครับแต่ว่า ถ้าใครได้จับสัมผัสเนี่ยจะค้นพบว่าพระเนี่ยมีน้ำหนักเบามือนะครับก็คือเบากว่าเนื้อดินเผาทั่วไปนะครับแล้วก็ เอ่อ ไม่ใช่คำว่าอะไรเนี่ยครับก็จะมีคราบดำๆเนี่ยครับที่เป็นบอกว่า ที่อาจารย์เที่ยงบอกว่าเหมือนเป็นคราบ ลาดำนะครับ อยู่นะครับ ก็ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะเชื่อนะครับแต่ว่าโดยรวมของการสังเกตพระนะครับก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ ลักษณะพิมพ์ของหลวงปู่นาคเนี่ยจะลึกกว่านะครับ พิมพ์จะลึกกว่านะผมหันข้างให้ดูนะ นี่ครับ อกนูนลึกล่ำนะครับแล้วก็ ตรงช่วงแขนเนี่ยครับก็จะใหญ่กว่าของหลวงปู่โตะนะครับหลวงปู่โตะก็จะเป็นเส้นเรียวๆบางๆนะครับก็คือคนละพิมพ์กันเลยแหละพูดง่ายๆนะครับเล่นหาไม่ยากนะครับสำหรับการแยกแยะนะครับ แต่นี่เนื้อจัดมากนะครับแล้วก็มี หลายคนที่ชอบนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับพิมพ์นี้เนื้อนี้นะครับก็มี ยังมีหลุดอยู่ในสนามอยู่ค่อนข้างเยอะนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะคนก็ ด้วยความที่ไม่ได้เป็นสมเด็จก็เลยไม่เข้าไม่คิดว่าจะเป็นของหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับก็ หากใครรู้ก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนได้เปรียบก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมบุ๋มอ้อขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ไม่ได้พูดเรื่องอะไรมากเพราะว่า จริงๆพระนางพญาพิมพ์พระสมเด็จพิมพ์นางพญาเนี่ยครับ ที่เป็นเนื้อชานหมากผมเคยทำคลิปยาวเวลาคลิปหนึ่งนะครับอันนี้ก็เลย เอามาให้ดูคร่าวๆนะครับสำหรับเหมือนเป็นสองพระแล้วก็คุยกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ